เรามี Forza ให้เลือกราคาเริ่มต้นแสนนิดๆช่วงนี้ร้อนเงินขายได้ขายนะครับ ไม่เน้นขายครับ แต่เน้นขิง
ออกบิ๊กไบค์รู้ผลประเมินไวใน สาม นาที เช็ควงเงินกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
จะบอกว่าไม่ได้มีเพียงแค่โฉมปัจจุบันคันนี้คันเดียวนะครับ เรามีให้เลือกเรียกกันว่า สามร้อย สามห้าสิบ เกือบทุกโฉมมีให้เลือกหมด จอดกันเป็นบอยแบนด์เลยนะ ตอนนี้ก็ หนึ่ง สอง สามปลาฉลามขึ้นเอ้ยไม่ใช่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด คันนะครับ กับเจ้า Honda Forza ที่บอกว่าราคาเบาๆนะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งแสน เอาราคาอยู่ไหนวะอันนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนี้ราคาเริ่มต้นนะครับ ในตัว สามร้อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอันนี้ราคาเริ่มต้น แต่เดี๋ยวมี ส่วนรถมีโปรโมชั่นมีอะไรให้อีกนะครับ ก็หาอยู่บอกเลยว่าหลายคนเรียกร้องมาอยากได้ Forza อยากได้ Forza ตอนนี้มีให้เลือกแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะอย่างนี้บอกว่าทั้ง สามร้อย สามห้าสิบ สามห้าสิบ ตัวแรก สามห้าสิบ ตัวที่สอง ปัจจุบันมีหมดนะครับนี่ ราคาก็เพิ่มเพิ่มขึ้นมาเนี่ย ค่อยๆเพิ่มกันไปนะเนี่ยเนี่ยแสนห้าเก้าเลยก็ว่านไปนะครับอย่างนี้บอกว่า หาอยู่ก็ลองมาดูได้กับเจ้าตัว Forza อันนี้มีกล้องด้วยนะทำเป็นเล่นไหม มีกล้องส่องด้วยนะครับ ซึ่ง นี่ จอดกันเป็นบอยแบนด์เลยนะครับ อันนี้สามห้าศูนย์นะครับ อ่า Forza สามห้าศูนย์โฉมก่อนปัจจุบันนะครับ หรืออย่างที่บอกว่า โฉมปัจจุบันอย่างในโฉมนี้ โลโก้ทองมาเชียร์มี มีนะครับ นี่เจ้าหน้าใหม่นะครับ หน้าที่แบบมีความโฉบคมมากๆ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ใครพูดถึง Forza นี่ เป็นรถพิมพ์นิยมอยู่แล้วนะครับ ซื้อง่ายขายคล่อง รถศูนย์รอกันฉันว่าต้องรอนะครับ แล้วก็ หล่อด้วยหล่อด้วย เป็นรถที่ว่าพิมพ์นิยมถูกจริตคนเลยคนไทยเราเลยก็ว่าได้เพราะว่าใช้งานง่ายขนของได้เยอะนะครับ นั่งสบายมีชิลสไลด์ไฟฟ้านะครับ และที่สำคัญ Honda คือได้เรื่องความประหยัดน้ำมัน แล้วก็เรื่องความทนทานมากๆ บางคนจะแซวบอกโอ๊ยประหยัดน้ำมันได้ไงเครื่อง สามห้าศูนย์ แม่ก็เอาจริงถ้าเทียบคำว่า สามร้อยห้าสิบ สามร้อยสามสิบอ่ะมันก็ประหยัดน้ำมันแหละ แต่บางคนบอกไปเทียบกับ Honda Wave นะ Honda Wave มันคือประหยัดที่สุดแล้วนะครับ ที่สุดของความประหยัดนะครับ หรือแม้กระทั่งตอนนี้ช่วงนี้ Honda Lead ตัวแรงทั้งแรงทั้งประหยัด ก็อันนั้นก็แล้วแต่แต่ถ้าพูดถึงในเคสของ Big Bike หรือ Big Scooter เจ้า Honda Forza สามห้าศูนย์ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยที่หลายคนสนใจ เพราะว่าให้ของที่แบบชนิดที่ว่าพรีเมียมนะจะบอกว่าถูกใจหลายคนคือชิลสไลด์ไฟฟ้านะ กดจึ๊ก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 กุญแจรีโมท keyless อะไรก็ว่านไปแล้วก็ รถเดิมก็หล่อไปแต่งต่อก็เท่นะครับ พูดได้เลยว่ามันพิมพ์นิยมจริงๆนะครับ แล้วก็ซื้องานใช้งานได้จริง คันนี้แบบใสๆ คันนี้เลขไมล์ เจ็ดพัน กว่าโลเองนะ เจ็ดพัน กว่าโลแต่เดี๋ยวราคายังรถมันเพิ่งมาเมื่อวานนะยังไม่เปิดราคานะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวอัปเดตราคาหน้าเว็บอีกทีแต่รีบมาถ่ายชมก่อนนะครับ นอกจาก Forza แล้วนี่ เจ้า Big Bike นะครับ พิมพ์นิยมอย่างตระกูล ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ ก็มี มีนะครับนี่ มีแบบให้เลือกกันเป็นบอยแบนด์เลยทีเดียว ราคาก็อยู่ช่วงประมาณ สองแสน นะครับ แสนปลายๆ สองแสน แล้วแต่สภาพแล้วแต่เลขไมล์แล้วแต่ของแต่งบางคนบอกเอ้ยทำไมมือสองราคาไม่เท่ากัน อย่างที่บอกว่ารถในร้านเนี่ยกันราคายังไม่เท่ากันเลยนะครับ มันมีเรื่องตัวมาตรฐาน มีเรื่องสภาพ นู่นนู่นนี่นั่นเลขไมล์อะไรก็ว่าไปนะครับ ก็ หาอยู่ก็ลองมาดูคันจริงได้นะ เพราะว่าที่นี่เราก็มีให้เลือกหมดนะครับ หรือแม้กระทั่งตระกูล ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ ก็มี นี่ สีใหม่ สีเก่า สีปัจจุบัน สีเกือบปัจจุบันมี มีรถเข้ามาเรื่อยๆให้เลือก อันนี้แค่ Honda เนี่ยแต่จริงๆก็มีหลายค่ายหลายยี่ห้อนะครับ ก็ มีให้เลือกนะ รถอาจจะมีเบาๆบางๆลงไปแต่อย่างที่บอกว่ารถมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆนะครับ ราคาตั้งแต่รถหลักหลักหมื่นยันหลักล้านเลยก็มีนะครับ สองสามล้านก็มีนะครับเนี่ยไอ้เจ้าลูกรักบนแท่นนั่นก็ขายเลยนะครับ ช่วงนี้ร้อนเงินขายได้ขายนะครับเนี่ยเดินพาเดินไปชมหน่อยเดี๋ยวนี่ นี่นี่นี่ดู เห็นแค่ท้ายทอยนะครับ เห็นแค่ซอกคอก็อยากไซส์ซะแล้ว <laughs> ไม่ใช่ นี่เจ้าดูกติ สิบสองเก้าเก้า Superleggera นะครับ บอกได้เลยว่า หล่อกว่านี้มีอีกไหมนะครับ และที่สำคัญคือ เป็นที่สุดของคำว่า L Twin ตัวสุดท้ายเพราะว่าปัจจุบันจะเป็น วี โฟร์ ไปแล้วนะครับ ที่ผมว่าคำว่า L Twin ขับยังไงผมก็ยังชอบนะ อย่าว่าแต่ Super Leg เลย เพราะคันนี้ไม่กล้าไปขับนะครับ ตั้งแต่ผมได้มาวิ่งเลขไมล์ขึ้นไป สี่สิบ โลเอง พูดถึงเอา แปดเก้าเก้า เก้าเก้าเก้า มันก็ยังเป็นรถที่ผมขี่แล้วผมก็ยังชอบนะ ชอบเลยแหละหลายๆอย่างที่แบบความเพียวบางความ ดูคติที่เป็น L Twin วี โฟร์ ก็ขี่ดี แต่อันนี้ก็ยังมีเสน่ห์อยู่ แต่ถ้าเกิดลงแท็กนี่ <laughs> นี่นี่นี่ เหมือนจะขายของนะครับ เป็นคลิปขายของแต่เหมือนพาดูเดินดูเรื่อยเปื่อย อันนี้เจ้าดุกดำนะครับ ซี บี อาร์ หนึ่งพัน Double R R ลูกรักนะครับ อันนี้ไม่ได้ขายนะ อันนี้เอามาขิงเฉยๆ <laughs> ไม่เน้นขายครับ แต่เน้นขิง อย่าบอกว่าสติกเกอร์นี้ไม่รู้ใครติดให้นะ ผมไม่ได้ตัดติดเองนะ จอดรถไว้เฉยๆอยู่ๆมันก็มีสติกเกอร์นี้มาแปะนะครับ <laughs> มันเป็นธรรมชาติแหละ นี่ดูปีกซะก่อน มีปีกซะก่อน คลิปก่อนมีคนแซวนะ เห็นพี่ให้ ให้ข้อแนะนำเกี่ยวกับยาง slick นะครับ ไม่ควรใช้บนท้องถนน บอกว่าจริงๆแล้วดูออกแหละ ไม่ได้จะให้ความรู้หรอก อยากอวดปีกมากกว่า แม่ทำเป็นรู้ทัน <laughs> นี่เจ้าปีกมันช่างหล่อยิ่งนักนะครับ หล่อยิ่งนักแล้วก็อันนี้อันนี้ไม่ได้ขายอันนี้รถผมขับเล่นเองนะครับ เอาไปเลย เอส อาร์ จี ที แล้วก็ Lambretta เจ้า เอ็กซ์ สามร้อย นอกนั้นขายหมดนะครับ นอกนั้นที่เห็นถัดไปนี่ขายหมดนะครับ อ่าอย่างที่บอกว่า หาบิ๊กไบค์รุ่นไหนสกูตเตอร์บิ๊กสกูตเตอร์รุ่นไหน เรามีให้เลือกหมดนะครับหรือแม้กระทั่ง รุ่นไหนตอนไหนมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ จะเป็นคลาสสิกทัวร์ลง touring naked bike รถสปอร์ตเรามีให้เลือก เลือกสรรอย่างมากมายเลยทีเดียว อ่า มาปิดด้วย Forza เหมือนเดิมนะ ใครหาอยู่ก็ลองมาดูได้แสนนิดๆนะครับ ราคาหน้าร้านยังไม่มีส่วนลดพิเศษยังไม่มีอะไร ซื้อจริงเดี๋ยวมีส่วนลดมีอะไรให้อีกถามกับเซลล์ได้บอกว่า เห็นเฮียเบนซ์บอกมีส่วนลด เวลาซื้อกับผมผมขายตามป้ายนะครับแต่ถ้าซื้อกับเซลล์เซลล์จะมีส่วนลดให้ทำเป็นเล่นไหม โอเควันนี้เรื่องราวเดิมมานะอ้าว ทีแม็กก็มีนะครับนี่ทีแม็กก็มี วันนี้เรื่องราวเดิมมานะครับแล้วยังไงเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ